แฟนหนูไม่หยิ่งนะคะ โบว์ เมลดาพูดทันทีหลังอาเล็กโดนดราม่า เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของหวานใจหนุ่มสุดหล่อของสาวโบเมลดานั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากกรณีกระแสดราม่าเมื่อโลกออนไลน์ได้ออกมาโพสต์คลิปของหนุ่มอเล็กหลังจากจบงานอีเวนต์โดยอเล็กกำลังเดินและมีการ์ดและผู้ดูแลรุมล้อม ซึ่งคนในคลิปมีการพูดว่าขอจับมือหน่อยแต่หนุ่มอเล็กไม่ยื่นให้จับและบอกว่ามือเปียก ซึ่งทางเจ้าของคลิปนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า เอฟ ซี ขอจับมือแต่มือเปียกจ้าดังมาก ดูพี่แจ็คสันหวังดังระดับโลกขนาดนั้นยังไม่เคยถือตัว แต่ล่าสุดแฟนสาวอย่างโบเมลดาได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าของแฟนหนุ่มอเล็กธีรเดช โดยเธอได้เผยว่าเหตุผลที่อเล็กไม่จับมือแฟนคลับ เพราะตอนนั้นแฟนหนุ่มมือเปียกอยู่พร้อมยืนยันหวานใจไม่ได้หยิ่งเชื่อถ้าสะดวกอเล็กจับมือทุกคนอยู่แล้ว ลั่นถ้าอเล็กหยิ่งในวงการคงไม่มีใครใจดีแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ